บอย ปกรณ์ เจ็บ เผยแชตถูก น้องวันใหม่ ปฏิเสธครั้งแรก ถึงกับต้องขอกำลังใจจากทุกคนเลยสำหรับพี่ชายอย่างบอย ปกรณ์ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ถูกน้องวันใหม่ปฏิเสธ หลังจากน้องสาวขอไปดูหนัง และพี่ชายบอกว่าขอไปด้วยจะไปเลี้ยงหนัง แต่น้องสาวบอกจะไปกับเพื่อน ซึ่งบอย ปกรณ์ได้เผยแชทครอบครัวและแคปชั่นที่เขียนไว้ว่าใจผมเจ็บครั้งแรกที่ถูกปฏิเสธวูบแรกคือใจหายเหมือนกันนะฮ่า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  นางกำลังโตไปอีกเลเวลต้องเข้าใจนางเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกับทุกคน และชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์เช่นชอบตรงจะไปเลี้ยงหนังห้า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 บ่อยยอยหนูเข้าใจห้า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 สู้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 ค่ะเอ็นดูเฮียเห็นน้องตั้งต่อเล็กๆไม่คิดว่าจะโตเป็นสาวแล้วเฮียต้องทำใจแล้วนะวันใหม่เริ่มเป็นสาวแล้วเริ่มมีเวลาส่วนตัวพื้นที่ส่วนตัวต้องให้ความเชื่อใจน้องนะคะดูแลน้องอยู่ห่างๆอย่างห่วงห่วงค่าและมันจะผ่านไปด้วยดีเป็นกำลังใจให้วันใหม่และเฮียเฮียค่ะเฮียบอยสู้สู้ รวมถึงหวานใจของบอยอย่างเฟย์ที่เข้ามาขิงเบาๆว่าถ้าเฟย์ขอให้ไปชัวร์